เอา
สวัสดี อุ้ยอุ้ยกระเป๋าเท่กระเป๋าเที่ยวท่องโลก
วันนี้ พาเด็กๆมา เที่ยวพัทยากันนะครับ
กระเป๋า
ตอนนี้ก็กำลังจะลงชายหาดพัทยาเหนือนะครับ นู่นคนดีใจนู่นอยู่ข้างหลัง ทั้งสองสองคนพี่น้อง ก็ขี่พามาดูมาพอดีมาซื้อของที่ศูนย์กิฟฟารีนพัทยานะครับ ก็เลยพาเด็กๆมาขี่ ดูชายหาดพัทยาเหนือเนี่ยเขาเรียกเทอร์มินอล ที่เพิ่งเปิดใหม่อ่ะ เป็นห้างเพิ่งเปิดใหม่มาเจอโควิดเรียบร้อยเลย
แม่จังนี่มันสนามบินนี่
วิ ดูรถดูรถข้างหน้าดูรถข้างหน้า นู้นขวามือครับขวาดูสีเขียว รถเปิดประทุนนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้รถไอ้ไม่ใช่เปิดประทุนแลนด์โรเวอร์
นี่สนามเครื่องบินนะ
มีเครื่องบินด้วยเห็นไหมน้องนิว
สนามเครื่องบินไง มันคือสนามเครื่องบิน
อืม ข้างหน้าก็คือทะเล
จะเป็นที่คิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นชัดเจนบอกกูลูกบาศ
อ่ะสวัสดีก่อนผมเด็กขี้โผ
อุ้ย
ของเด็กที่โผ
วิดีโอ
นู่นนะข้างหน้าเป็นทะเลละ
อยู่นานดีกว่า
ไปดูข้างหน้ากันครับจะดูชายหาดพัทยากันนะครับ
อุ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วยอย่างเงี้ย
มีเด็กแว้นด้วย
มีเด็กแว้นด้วยเหรอ
ใช่
นี่ตรงอ๋อโอ้ยเดี๋ยวพี่พี่มีอะไรจะบอก
โอ้ยมีว่าวด้วยเห็นไหมนะ นะ
เฮ้ย โอเค
เฮ้ยตรงนี้ไงที่พี่เนยมาเที่ยวอ่ะแล้วก็อยู่ได้อ่ะ
เนี่ยมีมีว่าวด้วยเนี่ยเห็นไหม
เอ้ยอยากไปอยากไปไหน ไม่ หนูอยากหนูอยากกิน
เห็นไหมมีว่าวเต็มเลย
นิวพี่มีอะไรจะบอกตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตรงเนี้ยจะมันจะมันจะมีทางเดินมันจะเป็นในเนี้ยตรงตรงนั้นอ่ะจะเป็นตรงที่เขาตรงที่เขาเหาะเหาะล่มเล่นกันอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอเค
แล้วตรงแล้วตรงแล้วไอ้พวกตรงเนี้ยพี่เห็นใน YouTube อ่ะพี่มันมันน่าเล่นมาก เนี่ยมัน เนี่ยตรงเนี้ยพี่เนมเคยมาเที่ยวเล่นด้วย อยู่ได้อะไรพวกเนี้ยมาเที่ยวเล่น
อือฮึ
ที่เสือมาแล้วอะไรเนี่ยมาเที่ยวเล่นอ่ะ
อือฮึ
มานั่งมานั่งสปีดโบ๊ทขี่เจ็ตสกี
จะพามาดูนี่
อือฮึ พี่เนวเขาก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะล่าสุด
นี่แม้ตรงที่ว่า
ที่เขียนว่าพัทยา
มันจะเป็นป้ายพัทยาเห็นไหมโน่นอ่ะเห็นไหมโน่นอ่ะ
อ๋อตรงนู้นมันเป็นป้ายพัทยา
อืมก็ที่พี่เนมไปถ่ายรูปมา
ใช่แล้วแล้วพี่แบงกี้อ่ะ ตอนแล้วพี่แบงกี้ก็ถ่ายก็ถ่ายรูปตรงนู้นก็มีอยู่
รู้ว่าแบงกี้อยู่ตรงไหน
แบงกี้อยู่ไหน
บ้านแบงกี้อยู่นาเกลือนี่เอง
นาเกลือ
ใกล้ๆ
ลุง
แล้วบ้านของไอ้อะไรไกจินนะ อะไรแบะอะไรนะชื่ออะไรนะ เบนซ์ไกจินนะ ที่เขาจะพาไปเที่ยวขี่มอไซค์ไปเที่ยวทั่วทั่วประเทศอะที่เที่ยวทั่ว
นี่เครื่องอะไรเนี่ย
บ้านเขาก็อยู่พัทยาใต้นี่ เห็นไหมเขาจะเล่นกีฬาชายหาด แข่งกีฬา
กีฬาอะไรอ่ะ
ไอ้พวก windsurf พวกอะไรเนี่ย
เออ ลุง
อยากลงไปดูหาดไหม
อยากอยาก หาที่จอดก่อนใช่ไหม
นี่แถวนี้มันก็จอดได้ยัง
โล่งขนาดนี้ยังจะหา
หนูอยากลงมั่ง
น้องนิวอยู่บนรถนี่แหละ
นี่ไงลงลงไปดูเดินดูทางนี้ให้ลงดูแป๊บหนึ่ง
น้องนิวอยู่บนรถนี่แหละเนาะ
เราดูตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปดูตรงนู้น
น้องนิวอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ
รีบจอดรีบรีบปิดเครื่องจะได้ดูลงไป
ลงฝั่งนี้นะ
ใช่ใช่
โอ๊กลงฝั่งนี้แต่ดูรถด้วย ใส่แมสด้วยนะ
แม่ลุงอยู่ข้างหลังหนูมองไม่
นะ
แมสอ่ะ
เอาไปไว้ไหน
เออลุงมันจะมันจะมีเป็นทางเดินอะไร
ไม่ใช่หมา
อ๋อก็เมื่อกี้ยังเข้าศูนย์กิฟฟารีนอยู่
ไหม
อ๋อนี่
ลุงมันจะมีไอ้ทางเดินที่มันที่มันเป็นไอ้ทุ่นไอ้ทุ่นนี้เนี่ย
นี่ไง เห็นไหมน่ะทุ่นอยู่นั่นน่ะ
อ๋อเราเราขึ้นไปเดินได้ไหม
ได้
อันนี้ก็ขึ้นได้
ไปติด
มันเอาอันนี้ไปไหน
เดี๋ยวอยากเล่นสเก็ตบอร์ดไปจะได้เอามาเล่นตรงนี้
ไปไปดูเปล่าจะเดินไปดูเปล่า นี่ไง
เดี๋ยวขึ้นไปเดินเล่น
เมย์อยากเดินก็ลองเดินขึ้นไปดู น้องนิวมานี่เร็ว ไปเร็วเร็วไม่ทันไม่ทันพี่เบสแล้ว ตอนนี้สภาพ ชายหาดก็สวยงามนะครับก็ไม่มีขยะ เพราะว่าปริมาณนักท่องเที่ยวมันไม่เยอะเหมือน ช่วงเหตุการณ์ปกตินะครับ ตอนนี้ก็พาเด็กๆมาเดินเล่นชายหาดก็ดูนะครับก็โล่ง พัทยาพิจิ พัทยา ตรงนี้จะเป็นในช่วงพัทยากลาง พัทยากลางไอ้พัทยาเหนือไปพัทยากลาง น้ำลงนะครับชั่วโมงนี้ น้ำเป็นช่วงอ่าเขาเรียกน้ำลง น้ำอาจจะขึ้นช่วง ช่วงเย็น โอ้ยลงไปไม่ได้มั้งน้ำมันลงอยู่นะ
โอ้นะ
ถูกใจถูกใจเขาละเขียนชื่อดิเขียนชื่อตัวมาดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาเขียนชื่อตัวเองวาดรูป จะเขียนชื่อตัวเองดิ โอ้ยก็ให้มันใหญ่ๆหน่อยก็ได้ ให้ให้วงมันใหญ่ๆหน่อย อ่ะน้องนิวเขียนชื่อน้องนิวดิ เขียนดิชื่อน้องนิว โอ้ เขียนชื่อตัวเองก็เขียนไม่เป็น
โอนนั่นน่ะ
หอยตายแล้ว เอารองเท้าน้องนิวอ่ะ น้องนิวลองขึ้นนี้ได้ปะ
จะว่า
ทำไมอ่ะ
นะ
เฮ้ยน้องนิวมันมีน้ำออกมาจากรูด้วย นี่ เฮ้ยไปเหยียบมันทำไมหรอ
แย่
เฮ้ยพี่เบสได้ปู เอาไปกินเอาไปกินได้
หัว
เออเอาไปกินได้นะเอาไปดองกินได้ไหนมาดูดิเบส ดูนะครับ น้องเบสจับปูได้ปูม้าแต่เป็นลูกนะครับแต่จริงๆก็กินได้ นี่ เดินมา
มาสิ เดินมา อินนี่จับ เดินจับมือ
เดินข้ามเออ นอนพี่เบสไปอยู่นู่นแล้วไปหาปูโอ้ยไอ้เหี้ย
จับ มาตรงเนี้ย
มันโยกมันโยก ใครจะดูพี่ ดูพี่โอ๊คล่วงน้ำ
ร่วงโทรศัพท์ไหนเนี่ยนะ
มันเอียงนะ นี่นี่เบสเบสมีลูกปูอีกตัวนี่ นี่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 เห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องหา
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยมานั่งหงายท้องอยู่นะนั่นแหละแล้วอีกตัวหงายท้องอยู่นะเออ จับดิ
ไอตัวนี้มันนิ่มๆอ่ะ
มันว่ามันเป็นปูลอกคราบปูนิ่ม มันเป็นปูลอกคราบปูนิ่มมันลอกคราบ
ไอ้นี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไม่ได้
ยังเป็นอยู่ไหม
ยัง
มันยังเป็นอยู่นะแต่มันลอกคราบมันเป็นปูนิ่ม
ลองวางอยู่
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
มันเป็นหมดทุกตัวแหละ แต่ปูนิ่ม
ฝากโทรศัพท์กันหน่อย
ปูนิ่มเอาไปเอาไปผัดได้นะ
ไป
ไปป่ะ
ปูตกไม่เป็นไรขอขึ้นไปหน่อย ครั้งแรก
เอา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  มา เหยียบเหยียบตรงนี้สิ ขึ้น นะ อะไรอ่ะ ไอ้ที่ตกปลาหมึกอันนั้นน่ะ ระวังเหยียบเกี่ยวมือนะ ไหนเรามาดูปูว่ามันมีอีกไหม
เอ้ย
ไปเดิน
เอียงครับ ทุกคนครับมันเอียงครับทุกคน
ไอ้ปูมานี่เอากลับบ้าน
อันนี้เอากินได้กินได้ทุกตัวแหละไว้เอาเอาไปชุบแป้งทอดอ่ะ
เอาไปเผาเอาไปเผา เอาไปเผา ไปดิ
ไปนิดเดียว
ไป
ไปฝั่งนู้นไป
นี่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 ดูดูมันวิ่งดูมันวิ่ง ดูวิ่งวิ่งปุ๊ดไปนู่นแล้วปู
อะไร
เบ็ดดูดีๆ มันวิ่งไปนู่นแล้ว นู่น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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่งจับไม่ทันปูอะ
ไม่กล้าฆ่า ฉีด มานะ
เอ้ยเอ้ย เดินได้ นู่นปูมันไปอยู่นู่นอีกตัวนึงนะ เห็นไหมนะ น้องนิวเห็นปูไหมนะ
ตูม
นี่นี่นี่เนี่ยตรงหน้าเลยเออนั่นแหละปูนะ จับเลยมันเป็นปูนิ่มนี่ไม่เจ็บ นู่นอีกตัวน้องนิว นู่นอีกตัวนะนะเดินอยู่นะน้องนิว นี่ นี่นี่นี่เดินอยู่นี่อีกตัวเนี่ยเห็นไหมนะ จับ
เฮ้ยหนูอยากให้ลุงจับ
มันไม่หนีบ เอาเอา
เฮ้ย หนูอยากให้มันใหญ่ท้อง
มันเป็นปูนิ่ม
หนูอยาก
นี่
มันหายท้อง
นี่ปูนิ่มเอาไปทอดกินได้เลยนี่นี่ปูนิ่ม
เฮ้ย
นี่ตัวมันนิ่มไหมนิ่มไหม
เนี่ย
เออมันไม่หนีบเอาไปทอดกินได้เลย ดูนะครับปูนิ่มมากเลยเป็นปูนี่เนี่ย นู่นนู่นนู่นอีกตัวนะน้องนิว
มาเร็ว เดินมา
นี่โอ๊คดูตัวนิ่มๆเอาไปทอดกรอบได้ชุบแป้งทอดกรอบได้เลย ปูม้านี่แหละแต่มันปูนิ่ม
มันไอ้นั่นเหรอ
มันเอาไปทอดกรอบได้นี่อีกตัวเนี่ยเอา
ลอกคราบ
เออเป็นปูลอกคราบ นี่ นี่เอา มีปูเสฉวนด้วยนี่ นี่นี่นี่เอาจับดีนี่มันไม่หนีบ นี่ ดูปูเสฉวนมันเดินเนี่ยเอา น้องนิวดูปูมันจะเดิน ใช่ป่ะเขาไม่ใช่เสฉวนนี่ว่า มันไม่หนีบ
จะเอาไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่อยากกินก็เอาไป เพราะว่ามันสามารถเอาไปทอดได้ ไปไหนอะเปียกมีชุดเปลี่ยนหรือเปล่า เปียกลุงไม่ให้ขึ้นรถนะ เจอยัง
มีอะไรจะให้ดู
โหมันเอาไปกินได้นะเนี่ยมันยังเป็นอยู่นะ เนี่ยมันเป็นอยู่นี่เอาไปกินได้
นี่ดู เนี่ย ไอตัวนี้ลอกมัน ไอตัวนี้ตาย
เนี่ยเอาไปยำได้เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยของพี่พี่จับมาได้
อืม
เนี่ยมันเป็นหมดเลยเอาไปยำได้ไปหาอะไรใส่ไปไปเอาอะไรมาใส่
ลุง ลุงเมื่อกี้เห็นเห็นปลาเห็นปลาอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นอะ
ตรงไหน เบ็ดมันจับมันได้เยอะเลยเอาไปไปดองน้ำปลาได้เลยเนี่ย
เมื่อกี้หลุดมืออ่ะจะหลบ
เนี่ยลุงมานี่เจอปลาเมื่อกี้เจอปลา เจอเศษปูอะไรที่อย่างเลย
เนี่ยมันมันเห็นเบ็ดได้มันไปหาใหญ่เลยนิว นิวมันไปหา
ไม่
เนี่ย
ได้นี่
ไปหาถุงใส่ถ้าถุงในรถอะมี
อะไรอ่ะ
นี่นี่มีแล้ว
ของของเสีย
ขาด นู่นนู่นนู่นมาไปหา เนี่ยมันตรงปลาปลา ปลาอะไรไม่รู้ที่กลับด้าน
ปลาปักเป้า
เข้าเข้า
ตายแล้วมั้ง
ตาย
อุ้ยอะไรเนี่ย
แม่งก็คือ
แมงกะพรุนจะไปจับเผื่อมันเป็นแมงกะพรุนไฟ
ยา
ปลาปักเป้าแต่มันตายแล้ว นี่นะครับปลาปักเป้าจะตายแล้ว ขยะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ก็น้อยอยู่
เฮ้ยปู
มันก็น้อยกว่าปกติแหละแต่มันก็เยอะ
ลุง
นี่
ลุง
เอาไปให้พี่เบส
พี่
มันตายหรือเปล่าวะ
อ้าวอยู่ในนี้ก็มีเหรอ
ตายไหมเฮ้ยไม่ตายขยับอยู่นะ
เอองั้นเอาใส่ไป
ลุงครับ
ได้ยังเออให้พี่เบสใส่ถุง
เจ้าเจ้าจะโดนไปดอง
ตายไหมเนี่ยตัวนั้นน่ะไม่รอด
นะเดี๋ยวเราเอาไปหาดองกิน
นี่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  นี่
นี่นี่นี่
นี่เบ็ด
อย่าจับ
เอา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 
เอานี่นี่ ลุง
น้องนิว
อย่าจับอย่าเอาแมงกะพรุนแมงกะพรุน
แมงกะพรุนเผื่อมันเป็นกระพรุนไฟ
กะพรุนนะ อย่าจับนะ
มันจะมีกระพรุนแบบกินได้กับกินไม่ได้
กระพรุนไฟ
นี่ ไว้นี่ตายแล้ว
อันนี้หอยหอย ลุงไอ้ไอ้นี้คือหอยอะไรอ่ะ เนี่ยลุงหอยอะไร โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก
ตายไหมไม่ตายก็เก็บ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้
พี่เวทจ้า
นี่นี่ดูปูอะไรวะเนี่ยปูเสฉวน
ไหนเลย
นี่
เฮ้ยเสฉวน
นะ
เฮ้ยปูเกตัว
เสฉวนเอาไปเอาไปทำอะไรดี
ทำอะไรไม่ได้มันได้เลี้ยง
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายไหมดูดิ
เฮ้ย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 เสฉวนขยับเสฉวนขยับ
นี่เหมือนตายแล้วเลย
ลุง ลุงดูนี่
เหมือนตายแล้วเลย
อุ้ยปูเสฉวนอันนี้ปล่อยมันเถอะ เราไม่กิน
เหมือนตายแล้วแต่ตายไหม
ตายไม่ตายใส่ไปเถอะ
ลองจับ
ทุกว่า
เอาไป
ลอง
เร็ว
วันนี้เราวันนี้เราได้
ลองเร็วครั้งเดียว
ดูดูดูรองเท้ามันอยู่ในน้ำนานมาดู พอมันอยู่ในน้ำนานอ่ะตัวเพียงไปเกาะมันอ่ะ
ไม่รู้ตายแล้ว
น้องนิว กลัวอะไรเนี่ย มีอะไรน่ากลัวฮะ
ไป ได้เวลากลับแล้วเดี๋ยวพี่โอ๊คต้องไปนี่พี่โอ๊คต้องไปเรียนบ่ายสองครึ่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่โอ๊คต้องไปเรียนต่ออีก ไปเบสไป เดี๋ยว พี่โอ๊คต้องเข้าเรียนต่อบ่ายสองครึ่งแล้ว
ไม้เบส
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เดี๋ยวพี่โอ๊คต้องไปเข้าเรียน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่อีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้มาอีกไหมไปดูรองเท้าอยู่ไหนกัน
ร่วงครับ
ดึงไปหาเลย
หมาคาบไปแล้วมั้ง
ลงไปในน้ำดีกว่า ไอ้แมงกะพรุน
น้องนิว
นั่นไง
น้องนิว น้องนิว
ไหนรองเท้าน้องนิวอยู่ไหน
อันเดียวนั่นนั่นนั่น
น้องนิว
เนี่ยเวลาคนไม่เยอะ เวลาคนมันไม่เยอะธรรมชาติมันก็ยังสวย ถ้าคนเยอะธรรมชาติมันก็เละ ไปเดี๋ยวพี่โอ๊คจะเข้าเรียน
อยู่ดีๆนั้นนะถ้าเอาขึ้นรถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเวลาดีๆก่อน
ทำไมแม่มาวันพุธ
ทำไม
วันพุธส่วนมากหนูว่าง
ก็พรุ่งนี้วันอะไร
อังคาร
ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดูวันพุธพรุ่งนี้จะได้พามาหาเยอะๆ เพราะเนี่ยมันไม่ต้องกลัวโควิดเลยมันไม่มีคน
กระพุนนี่
เดี๋ยวดู ถ้าวันนี้เนี่ยมา นานๆหน่อย
วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันจันทร์
จันทร์พรุ่งนี้อังคาร
เดี๋ยวถ้าวันพุธถ้าพี่โอ๊คว่างเยอะๆเราก็มาหลายๆชั่วโมงได้
สองสามชั่วโมง จะได้มาจับปู
วันนี้วันเวลามันน้อย แต่จริงๆถ้าจะให้สะอาดไปทางโน้นดีกว่าทางเหนือเหนือโน้นนะจะสะอาดกว่า
แล้วก็มีของเยอะกว่า
ใช่
วันพุธก็มาตอนบ่ายๆ
ก็ได้เวลากลับนะครับ
น้องนิวเดินนะจะขโมยรองเท้าน้องนิว
เพราะว่า เด็กๆมีเข้าเรียน น้องนิวสวัสดีครับ ผม อย่าวาดพอแล้วเลอะ สวัสดีครับก่อน บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายก่อนเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเด็กขี้โพ
สวัสดีครับผมแอปเปิล
จะไปล้างเท้าก่อน
ล้างทำไมเดี๋ยวก็ต้องขึ้นดินอยู่ดี
เออล้างก็ขึ้นดินอยู่ดีมีค่าเท่ากันปล่อยเท้ามันแห้ง
แล้วหนูจะ
ก็เดี๋ยว ได้เวลากลับพาเด็กๆไปเรียนออนไลน์นะครับ แล้ววันหน้า เดี๋ยวอาจจะวันพรุ่งนี้ไม่กับวันมะรืนจะพาเด็กๆมาหาปูกันอีก หาปูหาหอย
นี่
นี่ครับ ดูปูน้องเบสหาปูได้ไหนมาดูดิ นี่แล้วเอาดินไปใส่ทำไม
ไม่เวยไม่ได้เอาดินไปใส่นี้
อืมนี่ ได้ปูนะครับ โอเค
ถูกมันมาจากดิน
แล้วเดี๋ยว ก็ขอ
อยากไปโรงแรม
ก็เดินทางกลับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
อยากไปโรงแรม
ฮะ
หนูอยากไปโรงแรม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทั้งคู่
บ๊ายบายครับ
เบสอ่า
ไปเริ่มน้องใหม่นะครับ